คือปัญหาหลักของคนที่ทำคอนเทนต์ส่วนใหญ่เนี่ยมันคือคิดไม่ออกว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี พี่จะมาสอนวิธีนะที่ทำให้เราสามารถหาคอนเทนต์ปังๆได้ keyword สำคัญเลยเนี่ยมันคือคำว่าหา เพราะตอนนี้หลายคนต้องบอกเลยว่ายังคิดหัวข้อปังๆเองไม่เป็น เพราะฉะนั้นไม่ว่าน้องจะทำธุรกิจอะไร ถ้าเกิดเรารู้วิธีการหาให้เป็นต้องบอกเลยว่าไม่ต้องไปลอกใคร เราก็สามารถหาหัวข้อดีๆได้ วิธีการแรกเนี่ยมันเรียกว่าการยืมไอเดียข้ามธุรกิจแบ่งออกเป็น สอง ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องเปลี่ยนวิธีการถ่าย TikTok ก่อน คนทั่วไปเวลาถ่าย TikTok เนี่ยเราจะหยุดดูคลิปที่ตัวเองชอบใช่ไหมอย่างเช่นคนสวยคนหล่อหรือคลิปที่เป็นกระแสอยู่ ซึ่งจริงมันไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจอะไรเลย เลิกถ่ายแบบนั้นได้ละ จากนี้ไปเนี่ยเวลาเราถ่าย TikTok ให้หยุดดูคลิปที่มีหัวข้อเกี่ยวกับธุรกิจที่ชัดเจน ธุรกิจอะไรก็ได้ ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นธุรกิจที่เราทำอยู่
你好，
อย่างคลิปเนี้ยเขาบอกว่าสวัสดีค่ะอยากจะตัดแว่นให้ลูกนี่แบบนี้ชัดเจนเลยว่าเขาอยู่ในธุรกิจร้านแว่นแบบนี้ถึงเรียกว่ามีธุรกิจที่ชัดเจน
我这边给孩子配眼镜的。你好，对，镜框、镜片有什么要求啊？呃，镜框我要不带的，只要孩子戴起来轻松，压鼻梁。
พอเจอแบบนี้ให้เรากด save เอาไว้ ขั้นตอนที่สองเนี่ยมันคือการแกะประโยคเปิดหัวหรือว่าหัวข้อของคลิปนั้น อย่างคลิปเมื่อกี้มันคือคนที่อยู่ในธุรกิจแว่นตาพาลูกไปตัดแว่น ทีนี้ตัวน้องเองเนี่ยอยู่ในธุรกิจอะไร อย่างเช่น การเงินลดน้ำหนักคลินิกเสริมความงามเราก็แค่เปลี่ยนคำว่าตัดแว่นให้เป็นธุรกิจของเราก็ได้ อย่างเช่น เมื่อเจ้าของร้านทองไปซื้อทอง หรือว่าเมื่อหมอฟันลองไปคลินิกทำฟันอื่น เห็นไหมแบบเนี้ยไม่เห็นจะยากอะไรเลย เชื่อไหมว่าโอกาสปังเนี่ยมันมีสูงมาก เพราะว่าคอนเทนต์แบบนี้มันถูกพิสูจน์มาแล้ว วิธีที่สองมันคือการหาหัวข้อคอนเทนต์จากคอมเมนต์จริงๆมันเป็นวิธีง่ายๆเลยแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยจะอ่านคอมเมนต์เพื่อความสนุกแต่รู้ไหมว่าส่วนคอมเมนต์นี่แหละมันคือแหล่งรวมหัวข้อชั้นยอดเลย ซึ่งมันก็แบ่งออกเป็น สอง ขั้นตอนเหมือนกัน ขั้นตอนแรกเนี่ยคือการดูคอมเมนต์ช่องคู่แข่ง ดูซิว่ามีใครถามคำถามอะไรบ้าง แล้วคำถามนั้นเนี่ยมันมีคนกดไลค์เยอะหรือเปล่า ถ้าเกิดเราเจอคำถามที่มีคนกดหัวใจเยอะนั่นแหละหัวข้อชั้นดีเลย เพราะว่ามันมีคนสนใจ ถ้าไม่มีคนสนใจเนี่ยเขาไม่กดหัวใจหรอก ขั้นตอนที่สองเนี่ยมันคือการหาคอนเทนต์แบบละครสั้น หมายถึงว่าอะไรก็คือความคิดเห็นที่มันแบบคุยสู้กันไปสู้กันมาแบบนั้นอ่ะเคยเห็นว่าเขาเรียกว่าการคุยมุมมอง บอกเลยนะว่าแบบเนี้ยมันเป็นขุมทรัพย์ชั้นยอดเลย เช่น ถ้าเกิดในคอมเมนต์เนี่ยมีคนมาถามว่าลูกไม่กล้าเข้าห้องน้ำคนเดียวมันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า ถ้าเกิดกลุ่มเป้าหมายของน้องคือพวกแม่ๆนะบอกเลยว่าการเลือกหัวข้อแบบเนี้ยดึงดูดพวกเขาได้อย่างแน่นอนและอีกตัวอย่างหนึ่งสมมติมีคนคอมเมนต์ว่าลูกกำลังจะเข้าป หนึ่ง เลือกโรงเรียนรัฐหรือเลือกโรงเรียนเอกชนดี นี่คือเป็นสิ่งที่พวกแม่ๆเนี่ยกังวลเอามาทำเป็นหัวข้อได้เลย วิธีที่สามคือการขอหัวข้อจากพนักงานขาย พี่เชื่อเลยว่าน้องๆที่ทำธุรกิจกันอยู่เนี่ยต้องมีพนักงานขายแน่ๆ ทั้งบางคนมีอยู่หน้าร้าน บางคนโทรคุย บางคนพิมพ์คุย ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะใช้วิธีนี้อยู่แล้ว แต่สงสัยไหมว่าแล้วทำไมคลิปถึงไม่วิ่ง เพราะพอเราเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเราก็มักจะพูดอยู่แต่ในมุมมองของสินค้า หรือว่ามุมที่ทำให้แบรนด์มันดูดี แต่แบบนั้นเนี่ยแปลว่า เรากำลังยืนอยู่คนละข้างกับคนดู เพราะเราพยายามจะขายของให้เขาเราก็เลยต้องทำให้ตัวเองดูดี สิ่งที่ต้องทำเนี่ยมันคือการเลือกหัวข้อที่เราไปยืนข้างเดียวกับผู้บริโภคมากกว่า จริงๆมันง่ายนิดเดียวเลย เวลาลูกค้าเขาติดต่อพนักงานขายมาเนี่ยแปลว่าเขาต้องมีปัญหาหรือว่ามีบางคนที่โทรมาบ่นเรื่องบริการหรือว่าตัวสินค้าของเรา เอาเรื่องที่เขาโทรต่อว่านั่นแหละมาทำเป็นหัวข้อ อย่างเช่นมีลูกค้าทักมาหลายคนเลยว่าทำไมพัสดุที่ได้รับไปเนี่ยมันไม่ตรงปกครีมตัวนี้ใส่สารเคมีหรือเปล่าไหนบอกว่าสารสกัดธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมอันนี้ใช้แล้วสิวขึ้นเห็นไหมถ้าเราเปิดหัวคลิปแบบนี้มันถึงจะน่าดู แต่ถ้าเกิดมันเป็นปัญหาจริงๆของเราเนี่ยต้องแก้ไขให้ได้ก่อนนะแล้วค่อยเอามาทำเป็นหัวข้อ